นี่วันนี้ก็จะมาปลูกบอนกันนะคะ อันนี้นะคะ
อย่างร้อนเลย
อันนี้นะคะเปลือกไข่ไก่นะคะ ไปเลยนะคะ ได้มาแล้วนะคะ เราอย่าปัดใส่แม่ลูก โอ้ยควันนะคะ ลูก <laughs> อย่ากันยุงควันเยอะมากนะคะ ควันเยอะมากตอนเย็นนะคะ
ยุงเยอะ
เออยุงเยอะ ควันเยอะมาก ยุงเยอะมากนะคะ เป็นสวนยางนะคะ ยุงเยอะมาก ก็เลยต้องแบบว่าแบบนี้นะคะ
พ่อยุงออกจากบ้านมาพ่อ
นี่ค่ะ
ยุงออกมาจากรถต่อ
เสร็จแล้วหนึ่งกระถาง โอ้ยควัน เยอะ
นาทีเอามา
ในนอมาแล้วตรงนี้ดิลูกนอมายืนตรงนี้ดิว่าควันว่าอยู่พื้ ไม่ใช่นอมายืนตรงนี้ เออเอา ไปที่กลองนี่ลูกนอยืนตรงนู้น ไม่เห็นไม่เห็นนอยืนตรงนู้น เอายืนตรงนั้นแหละเอาซ่องไปซ่องไปควันก่อนเนาะเอา พอแล้วลูกพอแล้ว น้องไปชิดตรงอื่นเนี่ยพอแล้วลูกไม่หายใจไม่ออก
เลยติดรอบแล้วพ่อ
ที่ไล่ยุงนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งกระถาง
เน้นเธอทำเสร็จแล้วพ่อติดรอบแล้ว เลยนี่เดี๋ยว อย่าพ้นไปติดมันแล้วไม่เอา
นี่นะคะ
ติดแล้ว
นี่นะ ง่ายๆง่ายมากเลยค่ะเนี่ย
ผลควันมันก็ดับได้ละ
อันนี้คือเตรียมไว้แล้วอันนี้นะคะ
ได้แล้วพ่อ
เปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่
เฮ้ยไฟดับอีกแล้ว
ที่บดละเอียดแล้วเนาะ นี่ค่ะใส่โอ้ก็จะใส่แบบนี้เลยใส่เลยโรยแบบนี้เลยนะคะ
มันไปติดรอบแล้ว เฮ้ย
โอ้ยไม่เอาลูก นี่นะคะ
พ่อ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 
นี่ค่ะ
พ่อแต่มันยังงงนะพ่อแต่ไม่
ก็ใส่ดินไปเลยอย่างนี้นะคะ
พอเน้นเอามาลองล้อตึ้งไปมันติดนะพ่อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะก็จะมา ผ่าบอนนะคะ ให้ดูนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะผ่าบอนให้ดูนะ
พ่ออย่าเจ็บตาเลย
นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วอีกต้นหนึ่งจ้ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนเนาะ